Okay, let's go.
thruxton R 1,200คันนี้เลยสภาพโคตรสวยแต่งมาให้หมดแล้ว รถคันนี้ปี 2016 เลขไมล์เพียง 6,000 กิโล เอาราคาไปที่ 319,000 บาทเท่านั้น มาดูของแต่งกันเลยคันนี้บอกเลยว่ามาอย่างสวย ชิวหน้า TRIUMPH มีมาให้ครบ ยางใหม่ๆกันเลยครับคันนี้ กันสะบัด Öhlins นี่มีให้ด้วยนะคันนี้ กันล้มมีเครื่องยนต์สวยๆนะครับ โช้คหลัง Öhlins ท้ายสั้นแต่งนะครับ มีกล้องหน้าหลังให้ด้วยคันนี้ สีเทาเดิมโรงงานนะครับ คันนี้รถสวยๆเลย สนใจติดต่อเซลล์เอ็กเข้ามาได้นะครับ แคปรูปกันเข้ามาสอบถามได้ โปรโมชั่นดีๆ เด็ดๆ เพียบเลยตอนนี้แล้วเจอกันที่ร้าน Thunderbike นะครับ